เอ้ย ถอยก็ถอยสิ ไปเป็นอะไร แดดชอง กินด้วย จริงดิ ยังไม่สุกเลย ยังไม่ได้ทำ เฮ้ย ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ไปหาแม่ไป ไปหาแม่ ไปเซเว่น ไปโลตัส ไปท็อปมาร์เก็ต ไปบิ๊กซี ไปเซเว่น เพื่อนหาย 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 ไม่เจอกันวันเดียวหายหมดแล้ว เหลือกันแค่ 70 คน หายไปไหน หายไปไหนเดี๋ยวนี้ แซ่บ หญิง หญิง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่เคยเห็นผ่านเลยนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีอยู่ อู้ดีๆ อู้ดีๆ เพิ่งเจอกันวันนี้ครั้งแรก เดี๋ยวจะได้ไม่เจอกันอีก ใกล้เป็นผีบ้าละ ใกล้เป็นผีบ้าละ สวัสดีค่ะ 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 อาพงษ์ อะหยังอะ สวัสดีค่ะ น้อง ว้าว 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 ยามเย็น ทำไมทำน้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่อง อ่อง อ่อง มันเป็นจะได มันเป็นจะได หัวใจก็เป็น บ่ได้ผิดปกติ บ่ได้พิกงพิการ บ่ได้พิกงพิการกันเลย ไปดูที่อื่นปะ ไปดูที่อื่นปะ จริงเหรอ แดดมันห่อน แดดมันร้อนแดดร้อน คงจะอยู่ไม่ได้แล้วแค่ทางโน้นคนที่เดินนอนไม่ค่อยจะลา โทรหา อยู่เกาหลี อยู่เกาหลี อยู่เกาหลีค่ะ เอาก็ลงเองเอาลงทำไมก่อน เอาลงทำไมเขาให้ดูหน้าไม่ได้ให้ดูกางเกงค่ะ เขาให้ดูหน้าค่ะไม่ได้ให้ดูขาด้วยเจ้า อ่ะ เป็น